อย่าเล่น อย่าเล่น สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ 6 โมงกว่าแล้วนะ 6 โมงครึ่งแล้ว <coughs> ทำกับข้าวครับ มืดแล้วนะ ทำข้างนอกเนาะ เมนูเด็ด แซ่บ หนูพุกที่เราไปดักมาก็ได้ตัวใหญ่เลย ให้ดูพุก เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นครับ ใหญ่แล้วครับเนี่ย ใหญ่ไหม อันนี้ 7 ขีดครับเนี่ย ชั่งดู 7 ขีด ถอนขน ถอนอะไร ชำแหละเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย 7 ขีด ติดตามชมดูคลิปดักหนูด้วยนะครับเนี่ย ติดตัวใหญ่ ติดกับดักวงเดือนเนาะ ว่าจะทำไงเนาะ คั่วแล้วมั้ง โอ้ย เขียง เขียงก็ไม่คือเลยเขียงเนี่ย เขียงเนี่ย พุกใหญ่ อะไร ยอดมะขามอ่อน เก็บมาด้วย เอาตะไคร้ออกก่อน ไซส์ 7 ขีด ชำแหละ ชำแหละตับไตไส้อุด ชำแหละไส้มันออกแล้ว มันเหลือ 7 ขีด อาจจะถึง 8 ขีดแล้วมั้ง ไซส์เนี่ย กินหมดบ่อยู่ฮะ ตัวเดียวเนี่ย <laughs> ดูแค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสับก่อนครับ แช่น้ำก่อนเนาะ ดูแค่นี้พอ หนูพุกใหญ่ แซ่บๆ แข็งโป๊กเลย ออกจากตู้เย็นมันแข็ง โอ้โห ดูน่องมันนะ ใหญ่ไหม <laughs> ไซส์ 7 ขีด เวลาไปดักก็ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าโชคดีเนาะ เราได้กิน ส่วนที่ติดต่างหากก็ติด มันติดแต่หนูท้องขาวครับ หนูนาครับ หนูตีนต่ำ มันติดแต่หนูตีนต่ำ เยอะครับ หนูตีนต่ำ มันกินข้าว วิ่งเต็มเลย อาจจะเต็มหม้อแล้วมั้งเนี่ย ต้องใช้กระทะเนาะ เอากระทะแหละ กระทะห้าง <laughs> ส่วนหางก็ทุบครับ ตัวหนึ่งกินได้ทั้งครอบครัว <laughs> นี่ ใหญ่ไหมเนี่ย น่อง ป๊าดโถ ไปแล้วครึ่งตัว ยังครึ่งตัว ยังแข็งอยู่เนี่ย เต็มถ้วยเลย เครื่องปรุงก็มีแค่นี้แหละครับเนี่ย ไอ้หนูแดงเกินไปเนาะ ไม่อยากให้ดู เดี๋ยวคั่วหนูก่อนครับ คั่วหนูให้มันสุกก่อนเนาะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆ แบบบ้านๆ ครับ
เอ๊ะ บอล รู้ว่าน้ำมันล่ะ
ใส่น้ำมันก่อน
น้ำมันพืช
นิดนึงเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเราคั่วไง ไฟถ่าน ไฟถ่านก็อุณหภูมิถ่าน ไม่ใช่แก๊ส ถ้าแก๊สเร่งขึ้นเร่งลง
แต่มันอยู่ในห้องครัว และส่วนข้างนอก
ต้องใช้ถ่านดีกว่า เราใช้ถ่าน
มีขี้เถ้าด้วย
เราใช้ถ่านกิน ใช้ถ่านทำกับข้าว
ใช้ถ่าน
อันนี้ก็หนูพุก หนูพุกเต็มถ้วยแล้วครับ ถ้วยใหญ่ สองมือสามมือก็ใหญ่ ใหญ่เหมือนกันครับ ไซส์ 7 ขีด
แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็ใส่นะ
ใส่พริกแกงก่อน ใส่นิดนึงครับ
ใส่นิดนึง ต้องเติมความแซ่บแท้แน่
ถ้าคั่วแบบบ้านๆ เราไม่ได้ใส่พริกแกง
ถ้าเราคั่วเราต้องใส่พริกแกง
เดี๋ยว ดูกระเด็นน้ำในกระทะ
ตกใจได้เร็ว
ในช้อนอ่ะ โอ้ ใช้ช้อนดีกว่า ใช้ช้อนเนาะ คั่วพริกแกงให้มันหอมก่อน
ที่หยดน้ำมา ลุง ในห้องครัวก็มี
มีอะไร
ฮะ
ห้องครัวมีอะไรนะ
ก็มีที่ตักขึ้นมา เดี๋ยวมันร้อนเอา
ใส่ตะไคร้ ใส่มะขาม มะขามนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่เยอะเดี๋ยวมันไม่เอา
เปรี้ยว อะไรกันเด่น มดกัดนะ
เนอะ มันจะใส่ลวก
หนู ลงไป เอาไปใส่กะละมังนะ ตักใส่กะละมังไว้ จับดีๆ ดิ เดี๋ยวตกร่วง ไม่อยากให้เห็นชัดครับ เพราะว่ามันเป็นสีแดงเนาะ เลือดหนู ไปวางลงไปอยู่หนู เปิดน้ำใส่กะละมังนี้ เอาไว้ล้าง เดี๋ยวให้ดู คั่วก่อนเนาะ คั่วให้มันสุกก่อนครับ ค่อยเติมน้ำปรุง โอ้โห เต็มกระทะเลย ตัวเดียว ดูเรื่องเลย ติดตามชมคลิปดักหนูด้วยนะครับ ยังไม่ได้ลงเลย เพราะว่าเรา
เสร็จแล้ว
มัวแต่ไปทำอย่างอื่น ภารกิจอย่างอื่นเนาะ
หาอะไรทำ ดักแค่ 11 หลัง
วันนี้ดัก 11 หลังวันนี้ ชีลาว ต้นหอม ใบแมงลัก เต็มแล้ว วันนี้ก็ผงชูรส เกลือ รสดี ข้าวคั่ว เครื่องปรุงเนาะ แล้วก็น้ำ น้ำเอาไว้ น้ำเอาเจาะ น้ำสด คั่วอ่อม อ่อมคั่ว แซ่บๆ
ใช่ ไม่พอ
ใส่เครื่องปรุงเลยเนาะ
ใช่
ใส่น้ำ
เอาน้ำใส่ก่อน
ใส่เครื่องปรุงเลย สุกแล้ว
ใส่แค่
ใส่น้ำ คั่วเนื้อสุกแล้ว ใส่น้ำแค่พอประมาณเนาะ
พอแกงได้อยู่
โน่นๆ เอาฝาหม้อนึ่งนู้น ฝาหม้อนึ่งมาอบไว้ อบให้เนื้อมันนุ่ม เดี๋ยวถือไว้ก่อน ใส่นี่
ใส่ถ้วยละจาน
ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบแมงลัก ใส่ผักลงไปเลย คั่วเนื้อสุกแล้ว เราก็ต้องใส่เครื่อง หางเครื่องไปทีหลัง นี่ ไป เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวอบก่อนครับ ฝาปิดไว้เนาะ ฝาปิดไว้ ให้มันหดลงก็
ลุงเนี่ย หัวในเนี่ย
ได้ เออ ไป ตามครับ แซ่บๆ ครับ ตัวเดียวก็เต็มกระทะได้เนาะ หนูตัวเดียวก็เต็มกระทะได้ เปิดไฟหน่อยเนาะ ไฟแวดไม่พอ ตัวเดียวก็เต็มกระทะได้ โอ้ ใส่น้ำ คัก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  น้ำสด อ่อม อ่อมหนูพุก แกงอ่อมหนูพุก คั่วหนูพุก ตับไตไส้พุง ตับ นี่หาง คนหาง ดูคนหางก็รู้ คนหางก็คนหาแหละครับ <laughs> คนไม่ได้หาก็ต้องกินตับ ไหนชิมดู ไขสันหลังก่อนนะ ชิมดูก่อน
แต่มันร้อนนะ
ร้อนอยู่แล้ว เป่า โอ้โห
อร่อย
ได้นะ ดี แซ่บดีนะ
อร่อยดีด้วย เอาไปยำได้
รสชาติของลุง รสชาติของป้า ให้ป้ามาชิมดูสิ ว่าจะแซ่บไหม รสชาติลุงมันไม่เหมือนกันเนาะ รสชาติมันต่างกัน ให้ป้ามาชิมดู เราชิมดูแล้ว แต่รสชาติมันต่างกันเนาะ อยากให้น้องเขามาชิมดูเนาะ ผมก็ได้สูตรนี้แหละ แซ่บๆ ครับผม ไป ตามครับ อันนี้สองถ้วยเต็มเลย อาจจะเป็นถ้วยใหญ่นะมั้ง แซ่บครับผม ไป แกงอ่อมหนูพุก แซ่บๆ แบบบ้านๆ สุกแล้วครับ เต็มถาดเต็มถ้วยเลยครับ ให้แม่กินอิ่มก็มีความสุขแล้วครับ ยังเขี่ยหาอะไร
เขี่ย
หนูพุกมันสับเป็นท่อนๆแล้วนู่น
รวมไอ้พี่ก็
ดูในถ้วยก็รู้
เดี๋ยวพี่
เนื้อหนูมันอันนั้น มันแช่แข็ง แยกออกไม่ได้ เรารีบไปเราก็สับเป็นท่อนๆไปเลย ถามดูแซ่บบอ แอมที
เอ็มเออ
แอมนังเฮ้ย
ใช่
พ่อ
พ่ออีพ่อ หนูพ่ออยู่ด้านบน
แซ่บอยู่แล้วนู่นเอาหางนู่นน่ะ
ตามที่
ตัวเดียวนั้นเนี่ยเต็มหม้อ กินไม่หมดเราเหลือก็เอาไว้กินพรุ่งนี้
ใช่
อันนั้นก็ปลาบองพริกป่น
ปลาปอง
แซ่บๆครับผม
พริกป่น
ขออนุญาตกินข้าวครับ ให้แม่กินข้าวก่อนเนาะ เราก็ยังไปก๊อก ไปป๊อกอยู่ แซ่บๆครับผม เดี๋ยวก็กินเสร็จแล้วเราไปยามหนู ยามบ่วงหนูครับ เพราะว่าเราดักหนูไว้ ดักบ่วงไว้ 11 หลัง ว่าจะหมานไหม ติดตามชมคลิปดักหนูด้วยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้แหละครับ คลิปที่เราได้หนูพุกนี่แหละ ได้ตัวหนึ่งคุ้มเลย สวัสดีครับ แซ่บๆ แม่เขากินอิ่มแล้ว น้องก็อิ่มแล้ว แต่เรากิน ท้ายเนาะ ยังเหลือเยอะอยู่ครับ เต็มหม้อเลย อ่อมหนูพุกตัวใหญ่เนาะ
พูดแบบนี้ให้หนูหน่อย
ตัวเดียวกินไม่หมดหรอก ต้องกินหลายคน หลายคนก็กินไม่หมดเหมือนกันนั่นแหละ ยุกินข้าวอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
ไว้อุ่นกินพรุ่งนี้เช้า ตัวใหญ่อะ เขี่ยหาตับไม่เจอ เราสับเป็นต้นๆไง
ได้
ขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปยำบ่วงหนูกันครับ
เจี๊ยบ
ติดตามชมคลิปดักหนูด้วยนะครับ สวัสดีครับ